ตำนานต้นไม้สะหลีคำเมืองยอง ไม้สะหลีคำเป๋นไม้มิ่งเมืองของเมืองยอง อันมีอยู่ปัจจุบันนี้ อรหันตาเจ้าสี่ตุน ได้เอามาจากเมืองลังกาตีปปุ้นมา กับเกศาและธาตุพระพุทธเจ้า ในปีพุทธศักราช 1559 เป๋นไม้สะหลีคำตี้พระพุทธเจ้าตัดผญานั่นแหละ อรหันตาเจ้าสี่ตุน เป๋นเก๊าสังฆะเจ้าเมืองยอง และเจ้าสุลังกาวุติ พร้อมด้วยขุนเสนาและอามาตย์ ข้าไพร่กุนเมือง ได้จวนกั๋นหยาดน้ำถวายตานมหาธาตุหลวงในวันเดือน 7 ปิง แล้วก็จวนกั๋นเอาต้นไม้สะหลีคำไปปลูกตี้โหตุงดอนทราย ใก้ม่อนหมากผาสูง ในปีพุทธศักราชได้ 1559 โต เดือน 7 ปิงวันนั้นแหละ ยามนั้นเมืองยอง มีพญาเจ้าเมืองจื้อว่า เจ้าสุลังกาวุติปกครองเมืองอยู่ในยามนั้นแหละ อรหันตาเจ้าก็ตำนายไว้ว่า ไม้สะหลีคำต้นนี้วิเศษยิ่งนัก ปานเมื่อพญาอโศกมหาราชา หรือพญาอโศกเจ้า ได้เผยแผ่พุทธศาสนา ได้มีก๋านติดต่อก๋านก๊าขายกับบ้านน้อยเมืองใหญ่ อันอยู่ใก้ฮิมฮอม จอมเมืองจุมปูทวีปและลังกาทวีปนั้น ในขณะนั้นก็ได้นำเอาพุทธศาสนาสัพพัญญูพุทธเจ้าเผยแผ่ออกสู่ประเทศอันใก้กับลังกาทีปและจุมปูทวีปเมื่อยามนั้น พญาอโศกมหาราชาก็ยังมีลูกญิงต๋นนึ่ง และได้เข้าบวชเป๋นภิกขุณี และได้ตัดผญาเป๋นอรหันตาต๋นนึ่ง จื้อว่าสังฆมิตา หื้อไปเผยแผ่ศาสนาตี้เมืองลังกาตีป นางภิกขุณีอรหันตานี่ ยามเมื่อจักมาเมืองลังกาตีป ก็มาอธิษฐานเอาไม้สะหลีคำ อันพระพุทธเจ้าตัดผญาสัพพัญญูนั้น ฮ้องว่ากิ่งทักขิณสาขา มาปลูกไว้เมืองลังกาตีปนั่นแหละ อรหันตาเจ้าสี่ต๋นก็ได้เอาไม้สะหลีคำต้นนั้นมาเหมือนกั๋นในขณะนั้น ก็ได้เอามาปลูกไว้ตี้เมืองยอง รัฐบุรี ไว้เป๋นไม้มิ่งเมือง หื้อคฤหัสถ์และนักบวชตังหลายไหว้นบสักการะบูชาเมื่อวันปายหน้านั่นแหละ ไม้สะหลีคำต้นนี้ วันปายหน้าบ้านเมืองลูกนี้ จักฮ้ายจักดี ก็จักปรากฏเกิดไม้สะหลีคำต้นนี้ หื้อข้าไพร่ไตเมืองฮู้หันนั่นแหละ วันปายหน้า ต้าวพญาต๋นใดได้เป๋นเจ้าปกครองเมืองยองนี้ ปี๋ใดนึ่งเตื้อ หื้อแป๋งไม้ก๊ำสะหลีมาก๊ำไม้สะหลีต้นนี้ ก็จักมีเตจาระธีและมีอายุยืน ป๊นจากพยาธิโรคาจาแล บุคคละญิงจายคฤหัสถ์และนักบวชตังหลาย ไผแลได้มาไหว้นบสักการะบูชา แป๋งไม้ก้ำสะหลี กิ่งใดอันจักใก้หักนั้น แป๋งไม้มาก้ำ ก็จักปุ้นจากเสียยังเคราะห์เกณฑ์ตังหลาย จักมีอายุมั่นแก่นยืนยาว มีโจคลาภเข้าของเงินคำ ฮั่งมีปิ๋นดีจาแล อรหันตาเจ้าก็บอกเล่าแหนเจ้าสุลังกาวุติ ตุนปิ๋นเจ้าเมืองเมืองยองเมื่อยามนั้น ปิ๋นเก๊ากล่าวขุนโหบ้านและข้าบ้านกุนเมืองตังมวล หื้อฮู้จูผะก๋านหั้นแล ดังอรหันตาเจ้าสี่ตุนได้เอาเกศาธาตุพระพุทธเจ้าเข้ามาถาปนาไว้ตี้พระธาตุหลวงเจ้าจอมยองและ เจติยธาตุโดงน้อย 10 โดง ปลูกไม้สะหลีคำแล้วบ่ละมน ก็อยู่ปฏิบัติธรรมในแห่งเมืองเมืองยองนานได้ 7 ปี ก็ได้เสี้ยงกามอสงไขย อรหันตาเจ้าสี่ตุนก็เข้าสู่นิพพานตี้เมืองยองหั้นแหละ เจ้าสุลังกาวุติปิ๋นเก๊ากล่าวขุนเสนาและอามาตย์ และข้าไพร่กุนเมืองยองตังมวล ก็จวนกั๋นส่งสการอรหันตาเจ้าตังสี่ตุนเสียแล้ว ก็เอาธาตุอรหันตาเจ้าตังสี่ตุนมาจุก่อเป๋นเจติยธาตุไว้ตี้เหนือดอยมหาธาตุหลวง ปายวันตกใก้ธาตุหลวง มีประมาณ 120 วา ปัจจุบันยังฮ้องว่าเป๋นธาตุอรหันตา เป๋นพระธาตุอรหันตามาจ๋นเถิงกาละบัดนี้แหละ ไม้สะหลีคำมีปรากฏก๋ารณ์เกิดมีมานั้นมีต๋ามดังป้ายใต้นี้แล ในปี๋จุลศักราช 1316 โต มีนกกาจากได้แป๋งฮังกิ่งไม้สะหลีคำ แป๋งฮังติ๋มไปตุ๊กๆ กิ่งตุ๊กๆ คา มีหลายร้อยโต กุนตังหลายได้หันก็ตื่นโต้งกั๋นว่า ในปี๋นี้น้ำจักนองหลวง เป๋นกำโกลาหลแผ่ไปโตเมืองยองก็มีแล ขุนโหสิบตังหลายก็จวนกั๋นไปไหว้สาศีลธรรมพระปี้หลวงป่าบงเมื่อยามนั้น โดยเรื่องก๋านนกกาจากมาแป๋งฮังต้นไม้สะหลีคำ ฮู้ว่าจักมีเหตุก๋ารณ์เกิดขึ้นกับเมืองยอง จักมีครหาอันใดเกิดขึ้นแต๊จา พระปี้หลวงป่าบงก็เมตตามาว่า ป้อออกศรัทธาตังหลาย อย่าจวนกั๋นโก๋ ว่าน้ำจักนองหลวงนั้นมันบ่มี อย่าถ้าโก๋เต๊อะ นกกาจากมาแป๋งฮังตี้ไม้สะหลีคำนั้น จักมีปี้น้องต่างเมือง จักเข้ามาปึงเมืองยองเฮา เปิ้นจักมาอยู่ปึงฮ่มปึงยินเมืองยองเฮานั่นแหละ แผวมาเถิงปี๋จุลศักราช 1317 โต มีปี้น้องเมืองหลวงสิบสองปันนา ก็ได้โจนกั๋นแล่นปายจากเมืองโลงมาอยู่เมืองยู้ แป๋งบ้านใหม่ บ้านเจียงฟ้า ปายเข้ามาอยู่เมืองยอง มาอยู่บ้านโหยาง บ้านผาแก้ว และบ้านน้อยตังหลาย เพราะว่าประเทศเมืองห่อเปลี่ยนแปลงฮีตกอง คอมมิวนิสต์เข้าปกครองเมือง ข้าไพร่กุนเมืองได้ตกลำบาก จึงปายเข้ามาปึงฮ่มปึงยินเมืองยองยามนั้นแหละ ถึงมาในปีจุลศักราช 1339 โต มีเหตุปรากฏเกิดแถม ไม้สะหลีคำ ต้นวันตกจ้วยหนเหนือ มีน้ำเลือดแดงหยอดตกลงมาเป๋นเลือดไว้ก็มีแหละ ปายเจ้านายผู้ปกครองเมืองได้ไปผ่อต้องต๋ามโต มีบีหาหมู โปหมูหลวง เมียวามิน และเจ้าสิงห์ใจ จายหลวงน้อย อุปอลุ จาหลวงพรหมดี อุกทะ โหสิบบ้านตับ และแสนกันตีบ้านลุก ก็ได้ไปหันไม้สะหลีคำ ต้นหนปายวันตกจ้วยหนเหนือ เป๋นเลือดแดงหยอดตกลงมา เป๋นต๋อมเป๋นกองไว้ ได้หันต๋ามต๋าก็มีแหละ แผวในเดือน 11 ออก 13 ค่ำ อโจยะประเทศมาน ก็ได้ป่าวประกาศมาว่า เงินใบ 25 35 75 ได้ยุบเลิก บ่หื้อใจ๊จ่าย ตั้งเอาวันประกาศนี้เป๋นต้นไป มีเป๋นประก๋านสันนี้แล ตำนานต้นไม้สะหลีคำเวงเมืองยองก็มีเป๋นประก๋านสันนี้ข้อยเนาะ โตข้อย จายคำหลวยได้อ่านเผยแผ่ปันหื้อปี้น้องตังหลาย เปื้อเป๋นก๋านศึกษา เปื้อได้ฮ่ำเฮียนฮู้ บางกุนก็ใค่ฮู้ว่าต้นไม้สะหลีคำเมืองยองเนี่ย ใผไปก็โจ้กั๋นไปนบไปไหว้ ก็ยังบ่ฮู้ประวัติเตื้อว่าเป๋นสังแลฮ้องว่าต้นไม้สะหลีคำ ตี้แต๊หากเป๋นกิ่งก้านสาขา อันเป๋นต้นไม้สะหลีอันสัพพัญญูพระพุทธเจ้าของเฮาโคตมะนี่ ได้ตรัสผญาสัพพัญญูตี้ต้นนั้น ตี้ตั้งแต่เมืองจุมปูทวีป และต่อมาเถิงแผวลังกาทีป ขึ้นได้สืบกิ่งก้านเอามาปลูกเถิงเมืองยอง เมื่อโจพญาอโศกมหาราชา หรือพญาอโศกเจ้า ได้มีก๋านติดต่อก๊าขายต่อบ้านน้อยเมืองใหญ่ อันอยู่ใก้ติดกับจุมปูทวีปและลังกาทีปเหล่านั้น ก็จึงได้เอาดอกไม้สะหลีคำนำมาปลูกไว้เป๋นไม้มิ่งเมือง และจึงได้มีศาสนาพุทธเผยแผ่มาจ๋นเถิงทุกวันนี้ ก็หากเป๋นก๋านศึกษาแก่ลูกหลานไตเฮาตังหลายตี้ได้ฮู้ประวัติเป๋นสันนี้ข้อยแหละ กำใดตกไปก็ดี กำใดออกเสียงบ่ป้อแม่นหื้อก็ดี ก็ต้องขอสุมาอภัยแต๊ๆ ข้อย ดังก๋านรวบรวมตังหลายมวลพวกนี้ ขอยินดีขอบใจ๋เถิงผู้รวบรวมกดแต้มออกมา จายหลวงน้อย ดาวโหโขงปอก 7 เวงเมืองยองแล ผู้นำมาเผยแผ่แถม เป๋นปี้หนานมหาแดงเมืองยอง หรือฮ้องจื้อว่าจายดาวใหม่เมืองยองนั้นขอย ขอยินดีปี้น้องตังหลายขอย กันปี้น้องตังหลายมักใจ๋ปึ้งใจ๋ ยังเรื่องประวัติปื้นเมืองตังหลายมวลผงนี้ ขอจ้วยกั๋นกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามปันช่อง saikhamlway channel ปันอีกนึ่งขอย เปื้อเป๋นแฮงใจ๋ตี้ได้มีก๋ำลังใจ๋สืบเสาะหาประวัติ ค้นคว้าหาประวัติปื้นบ้านปื้นเมืองของไตเฮา ออกมาเฮ็ดแหนปี้น้องตังหลายต่อไป เปื้อเป๋นก๋านศึกษาแก่ลูกหลานไตเฮาปายหน้าแถมขอย ขอจ้วยกั๋นกดเต็กติดตามปันหื้อช่องของข้อยพ่องขอย ยินดีตังหลายขอย